สวัสดีครับทุกคนผมซิกเองครับ และวันนี้อยู่กับ Centurion Action X ครับ โดยที่ตัวนี้มันเป็นเซนพรีเมียมครับ มันก็คือเซน3นั่นแหละครับ ความสามารถคล้ายๆเซน3เลย ซึ่งเซนตัวเนี้ยผมรู้สึกมันจะโหลดเร็วกว่าเซน3นิดนึง นิดเดียวแบบนิดเดียวจริงๆอ่ะ มันจะโหลดเร็วกว่าเซน3แล้วก็ turret เกาะ turret จะมากกว่านิดนึง ครับผมนั่นแหละของพรีเมียมก็ไม่ต่างอะไรกับเซน3มากครับ เอาเป็นว่า มันมีกระสุน Armor Piercing Discard Sabot นะครับ เป็นกระสุน main ที่จะใช้กันในอังกฤษ raid นี้ แล้วก็มี Stab เป็นตัวช่วยในการปัดที่ดีตัวหนึ่งนะครับ งั้นก็ช่างมันแล้วไปดูในเกมกันเลยครับ ไป อิเซไก ครับผมทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ Canarian Action X ครับแค่ ครับผม Centurion Action X ครับ ในด่านไซนาย เป็น ดาวอัปเดตดาวเลดอัปเดต เอาล่ะ ผมจะเล่นเซน X แบบไม่ได้เป็น aggressive มากนะครับ เพราะนี่คืออัปเดต ทำให้เรามีโอกาสที่ปืนจะเจาะหลายๆคนไม่เข้า เพราะว่าผมใช้เป็น 20 pounder ไม่ใช่ 105 ถึงใช้ 105 ผมก็เล่น offensive ผมก็เล่นเป็น defensive อยู่ดี รู้สึกว่าอังกฤษเล่น defensive ได้โหดมาก และ offensive ก็โหดพอๆกัน ใน raid นี้นะ เพราะหลายๆคนจะไม่มี stab ผมช่วยเล่น offensive ให้เพื่อนดีกว่า เพราะเรามีอเมริกาอยู่ในทีมให้อเมริกาออกไปตายซะ เดี๋ยวผมจะช่วยกันให้เองเพราะเราไม่มีเกาะ ใช่ครับเราไม่มีเกาะ เกาะเราถือว่าบางมาก และคนเราก็น้อย เรามี4คนซึ่งต่างจากคนอื่น อะไรผมจะดูพูดมากหน่อยไม่ครับคุณคิดไปเอง คานาเรียนกับคานาวัน หนึ่งตัวทางซ้าย เป็นไลท์ไม่ทราบรุ่น ตรงนั้นแทงแพทยอต เมื่อคุณบอกว่าคุณจะเล่น offensive defensive แบบ 200% ไม่เมื่อคุณจะบอกว่าคุณจะเล่น defensive offensive 200% ไม่เห็นมีใครเล่น offensive เลยก็แค่แนวหน้าเองครับ พอจะถอยไปแล้วก็ไปฝ่าย support ให้ Bravo Capture Point แล้วให้M46 ไอ้ Patriot 1อ่ะทำหน้าที่แทนผมไปก่อน น่ะมี Patriot 2 48 48 ชาลีของเยอรมันน่ะอยู่ข้างหน้าเรา มันมี 48 ชาลีด้านหน้าเรา ผมเลยจะย้ายทาง peak มา peak นอกแทน ไม่ใช่ 48 ชาลีเหรอตัวอะไรอ่ะ CSU 57-2 Mother A1 minus โอเค สวยเพื่อน ปืนผมยังโหลดไม่เสร็จเมื่อกี้ถึงหันพันก็ปืนโหลดไม่เสร็จ อันนี้อีกตัวหนึ่ง บาแลก down Centurion action x Centurion สวยเซตอยู่ตาย ข้างหน้าผมมีตัวหนึ่ง น่าจะเป็น BMP มั้ง ไม่รู้ดิ เมื่อคุณบอกว่าคุณจะเล่น defensive แต่ offensive จัดๆนี่แหละครับอังกฤษคุณกำลังคาดหวังอะไรจากมันล่ะ เดี๋ยว bomb drop ปะ bomb drop ปะ ไม่ bomb ไม่ได้ drop เดี๋ยวน่าจะวนกลับมาได้เราถอยดีกว่า ฝั่งเราน่าจะเป็น up rate กว่า เพราะว่าฝั่งเรา rate ดูสูงมาก up rate ฝั่งนู้นจะไปอีกทางนึงเพราะเราผมไม่เห็น up rate ฝั่งนู้นเลย Hit Cannon Breach ไม่ต้องถามนะครับผมทำอะไรผมใช้ bug ครับ bug ที่ไกจินไม่ยอมแก้แล้วผมก็ชอบใช้ เพราะว่า hitbox ของพื้นดินมันจะต่ำกว่าความจริงนิดนึง ยังไม่ down เราจะชาร์จกัน เพราะว่า AM1 ไม่น่าวนมาอีกรอบแล้ว เพราะว่าระเบิดน่าจะมีอยู่แต่ว่าผมน่าต้องใช้ไปแล้วน่าจะหมดแล้ว เรามี R เรามี AH1 สนับสนุนเราอยู่ในทัพอากาศ นี่คือ Leo 1ไม่ทันแล้ว5/1กินไปแล้ว มีอยู่ข้างในตรงนั้นไม่ทราบรุ่น น่าจะเป็น anti-air แน่ๆปืนยิงโซเวียตเหรอ ไม่ใช่ปืนคู่ 37-1เหรอ 37ปะ ไม่ออสวิงผมทายผิดปะ ผมที่กำลังสงสัยว่ามันเป็นโซเวียตหรือเปล่าออสวิงที่ติดธงเยอรมันเด่นสง่า ไม่นะคิดไปเองเราเป็นโซเวียต ผมมาจบแล้วครับเกมนี้เราชนะอย่างสมบูรณ์แบบแล้วเป็นว่าตัดไปเกมต่อไปเลยก็แล้วกันครับ Hell yeah here we go again นี่ครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ Second Battle of El Alamein นะครับเราอยู่ใน up raid กัน โดยที่เรามี 551 ในทีมเราก็คือมันเป็น rate 80 ซึ่งผมน่าจะเล่น Bravo Capture Point เป็นหลักเพราะว่าทำไมเราผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับผมแค่อยากเล่น ล่ะจงบอกสถานที่ไปบอกรถถังอังกฤษมาหน่อย Bravo Capture Point ครับ คือเรื่องไงนะคือ Bravo มันไม่ใช่แบบนี้มันไม่ใช่ sniper post ที่จะดึงศักยภาพของรถถังอังกฤษได้มาดีที่สุดอะเพราะว่าเรามีข้อได้เปรียบก็คือ stabilizer ซึ่งทำให้เราแบบเราหันไปยิงหันไปอะไรกับเขาได้เร็วอะ action time มันจะดีกว่าเวลาวิ่งเราก็ไม่ต้องเบรกยิงเราจะเข้าได้เลย เพราะฉะนั้นตรงนี้เราจะมีข้อดีเรื่อง close range combat แล้วก็ long range combat แล้วก็เป็น 20 pounder แล้วก็เป็น AP อันนี้ด้วย APDS Armor Piercing Discard Sabot เพราะฉะนั้นเราจะได้เปรียบมาก ผมโหลด AP CBC มาด้วยนะ เพราะ AP CBC มันทำ damage หนักกว่า แล้วก็มี Smoke Shell อีก 2 ก้อนครับ โดยผมจะเล่น Bravo Capture Point ผมจะเล่นด้านนอกครับ เราจะวนเข้าไปด้านนอกฝั่งเขากัน เพราะว่าด้านนอกตรงนั้นมันจะกันได้หลายแถบเลย แต่ว่ามันก็โดนยิงได้หลายแถบเหมือนกัน และอย่างคือปกติเวลาผมวิ่งมันก็ไม่ค่อยสำเร็จด้วย อ่ะล่ะคุณไม่ได้คิดมากทำไมผมพูดมาก ไม่ครับผมคิดไปเอง FV4202 ไม่รู้ ไม่เชื่อโม้ อ่ะเข้าแล้วแล้วกัน Leo one falling back ยาฮู อ่ะแหลก Another Leo down ไอ้ ไอ้เหี้ย ชี้ turret crew turret crew ผม turret crew Leo one ไม่เอา Leo one นะ โอ้ยเสียความเนี่ยคุณ เสียทุกอย่างหมดเลยอะ ร้องเสียงหลงเมื่อกี้ Turret crew ผม re กลับมาละมี2คน gunner ผม re กลับมาละอันนั้นเป็น Marder A1 minus ซึ่งประเด็นคือผมเหลือ 40 วิในการซ่อม breaching และมีตัวอะไรไม่รู้กำลังจะชาร์จผมได้ยินเสียงเครื่องยนต์อยู่ข้างบนเอาล่ะแล้วคุณจะตายตรงนี้แหละครับได้2 kill กับเซน X ซึ่งเซน X มันคุ้มนะเอาตรงเพราะว่ามันซ่อมอยู่แค่นิดเดียวเอง นั่นอยู่นั่น นั่นอยู่นั่น ที่มันไม่ peek เราผมไม่รู้ทำไมเหมือนกันว่าทำไมไม่ peek มันถึงว่าผมซ่อม breaching เสร็จแล้วเหรอ ผมไม่ได้อัพพลรถถังสหราชอาณาจักรเลยนะ ยิงไอ้ Great Britain ผมไม่ได้อัพพลรถถังมาเยอะนะ เวลอยู่แค่40ไม่ได้เยอะเลยโอเคผมขอโทษผมจำผิด
Attention to the designated grid zone.
ลีโอวันลีโอเดือนลีโอปีแค่ เรียบร้อยลีโอ Breaching out ถอยติดแล้วก็ยิง เอาตรงคือเรารอดเพราะมีทีมมาช่วยนะเอาตรง คุณก็ต้องนั่งฟังผมพูดไปนั่นแหละดีแล้ว ยกปืนยกปืนแล้วยกปืน We don't have all the day gentlemen เมื่อกี้มันหายไปไหนแล้วอะ สวยแล้ว Marder 2ตัว Marder down ปะ รอดทั้งคู่ down มีไอตัว JPC 4-5 ข้างใน Alpha Capture Point อีกตัวหนึ่ง นี่แหละครับสิ่งที่เราจะเฉิดฉาย ตรงนั้นน่ะ มิส อยู่ไหนนั่นไงนั่นไงเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วอยู่ตรงนั้น Track out ถ้าไม่โดนอีกรอบนี้จะบ่นแล้วนะครับ3รอบแล้วนะ ไม่โดนสักตัวเลยนะ3รอบแล้วนะเรา อ่ะ ไม่โดนตัวสุดท้ายพอดี Nice สวยอ่ะอย่างน้อยก็ทิ้งได้ก็สวยแล้วครับ เอาเป็นว่าซัดไป4 kill แล้ว ก็นี่แหละครับอังกฤษคุณกำลังคาดหวังอะไรล่ะ ใช่คุณกำลังคาดหวังอะไรจากอังกฤษเหรอ เอาตรงหน้าที่ที่ผมใช้กับ Cen X ตอนนี้ที่ผมที่ไอ้เนี่ยคนที่ผมใช้ Cen X ทำอยู่สามารถทำได้โดย Zen 3หรือไม่ก็ FV4202 นะครับ ใช้ทั้งคู่ทำได้เหมือนกันแต่ว่าผมมารีวิว Cen X ผมไม่ได้มารีวิว FV4202 หรือว่า Zen 3เพราะฉะนั้นก็ นั่นแหละครับ นั่นแหละครับอำนาจของ Stabilizer อังกฤษออกแบบรถถังมาให้เป็นรถถังกา Infantry Support ยิงไกลได้ ผู้เล่น Warthunder be like ไม่ครับเราจะ เราเนี่ยคนเราจะสู้แบบ CQC กัน ไม่รู้ เดี๋ยวเราจะ recrew ให้เสร็จ ผมไม่ได้อัพไอ้ Visuality มานะ ไอ้ความเร็วในการ recrew อ่ะเพราะฉะนั้นมันจะช้านะผมเน้นไปที่ Weapon Loading แล้วก็เนี่ยนะคุณผมเน้นไปที่ Weapon Loading แล้วก็ Targeting นะครับ โอเค รีเสร็จละไปได้เวลาไปต่อแล้ว Something went wrong ทำไป 33,000 ทั้งหมด ก็ไปเกมต่อไปครับผม สวัสดีครับผม เราไม่เซตเอ็กอีกแล้วเหรอ กับตู่ดีเซียครับ เป็นอัปเดตแน่ๆ 80 ผมไม่แน่ใจ AOS แต่น่าจะ 80 ป่ะ ผมว่าผมควรจะโดน Artillery ตายมากเลยตอนเนี้ย drop Artillery เป็นของขวัญจำไว้เขาซะ โดน อะไรอะ medium 1ตัว FV4 5 183 มม น่ากลัว ปืนมันใหญ่แบบมากอะ แบบอันเท่านี้อยู่ในเสื้อมองไม่เห็น อะล่ะ คุณจะเห็นผมพูดมากหน่อยๆ ไม่ครับ ผมคิดไปเองทำไมคุณต้องพูดเปิดทุกคลิปอย่างนี้ไม่รู้เนี่ย ขอโทษสำหรับคำหยาบคายครับ เอาเลยเอฟวี่สวย ผมลกมาหน่อยเมื่อกี้ แล้วเมื่อกี้ผมเล็งปืนต่ำด้วย ถ้า ดำ Beagle Panzer เอาตรงคือถ้าเขา57 มิลซัดเราเมื่อกี้เราตายนะเพราะเกาะผมมีแค่75 83แน่นอนยืนยันเลย Artillery Alert เฮ้ย track Fuel Tank เอาเด็ เอาเด็ สวย ก็มาดิครับฝ่ามือชนะทุกอย่างอะ อะไรอะลีโอผมยิงก่อนน่ะ Why the fuck ไหนนี่โอ้ยพี่เอาอีกแล้วช่างมันก็แล้วกันครับ ผมมี backup ครับ มีลีโอวันในชาลีอ่ะ ผิดภาษา ภาษาไทยเนาะ เปลี่ยนผิดแป้นพิมพ์ครับ ได้มา2ป่ะได้มา1 assist 2 H5 ป่ะ กี่ pounder วะนั่น กี่กิโลดีกว่า มันเหมือน5มันเหมือน5กิโลของ PE8 อะ แต่ PE8 มันจะแรงกว่านี้หน่อยไม่รู้ทำไม4กิโลเหรอ 4.5 ไม่รู้เหมือนกันนะผมไม่ได้เล่นเครื่องบินลำนั้นนะ แต่มีสเต็ปเราอันไอ้ขวาขวาขวา แพทริออต2 เฮ้ Loader Breach Assistant อีกแล้ว นี่ครับข้อเสียของปืนเล็ก แตก มันเป็นปืนเล็กมันกระสุน sabot ด้วยมันเลยเบาครับ ถ้าเป็น Armor Piercing Cap Ballistic Cap มันจะแรงกว่านี้เพราะมันแปดเนี่ยมันเป็นแปด ไม่เอานะลีโอไม่เอา ไม่เล่นไม่เล่นไม่เอานะลีโออย่าเล่นนะ สวยเรามี stab ครับเอาจริงๆผมยิงเอาจริงผมฆ่ามันทิ้งได้แต่เมื่อกี้นะแต่แบบ เอาตรงคือผมน่าจะฆ่าเขาทิ้งได้แต่เมื่อกี้แต่แบบผมพลาดเมื่อกี้ อาราโด มาเดอร์ A1 minus เมื่อกี้ผมเล่นพลาดเอง แหละครับเป็นไงครับทุกคนสนุกกันไหมกับคลิปที่ได้ดูไปอาจจะมีช็อตดีๆสุดท้ายก็ 3-4 คิวไม่น่ามากกว่านี้ครับ ก็ชนะบ้างมีแพ้บ้างตามปกติของเกมนะครับก็ไป เกมที่อัดมาเป็นเกมเล่นต่อเนื่อง3เกมนะครับ งั้นก็ ขอบคุณสำหรับการรับชมครับเจอกันที่โลกต้องการอิเซไกครับผม